สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Naked ไอที
Naked ไอที
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง ไอ ที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
จากจักรจี้รายงานตัวครับผม
ค่ะเอ็มค่ะ
และวันนี้ครับถึงนวัตกรรมที่ทั่วโลกรอคอยกัน
ค่ะ ทุนเรารอคอย อื
ใช่แล้วครับรอนวัตกรรมสิ่งนี้มารีวิวให้กับทุกคนได้ทราบกัน
ม
เพราะผมเชื่อว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้มีหลายคนอยากได้มาก
ค่ะ อืม
เรียกว่าเหล่าสาวกต่างรอคอยลอยคอกันมานานแล้ว
ใช่ ดูแล้วเหมือนคนข้างๆนี่จะรอคอยมากไงไม่รู้
ถูกต้องแล้วนะครับ ไม่ต้องเฉลยฮะ เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แก่ใจแล้วมันคืออะไร
<laughs> ค่ะ อืม อ่า มา
<laughs> นี่เลยผลิตภัณฑ์ของ Apple ครับ นั่นก็คือ iPad Pro ตัวนี้ฮะ
จริง
ตัวใหม่ล่าสุดครับ ขนาด เก้าจุดเจ็ด นิ้ว
นี่ มันบางมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้ว แต่ว่าไม่กรอบเหมือนพิซซ่านะ
ก็ขนาด อ่าไม่ใช่
ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย iPad Pro เคยออกมาแล้ว
<laughs> ค่ะ
รุ่นแรกเนี่ยนะครับ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่มาก
อืม
ขนาดอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า นิ้ว
อืม
นะฮะ แต่ว่าตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดครับขนาดเพียงแค่
ก็จะใหญ่กว่า
เก้าจุดเจ็ด นิ้ว
อ่า
ก็ต่างกันประมาณ สาม นิ้วนะฮะลดลงมานะครับ
ค่ะก็ เออ อืม
เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้ตัวมันใหญ่มาก
อืม
เวลาผู้หญิงถือที่มีรูปร่างบอบบางแขนเล็ก หุ่นสลิมอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> จะแบบว่าดูเทอะทะ
ดูใหญ่ไปหมดเลยมันใหญ่มากเลย
อ่า อ่าฮะ
อะไรก็ไม่รู้หนักก็หนัก ใหญ่ก็ใหญ่
เข้าใจอ่า
เออ มันไม่เหมาะไง แต่ถ้าเกิดผู้ชายร่างบึกบึน มันดูพอดี
อืม อ๋อ
อ่า เพราะฉะนั้นครับ Apple ก็เลยเล็งเห็นแล้วว่าผู้หญิงอยากใช้ iPad Pro เขาเลยออกรุ่นใหม่ที่เล็กกว่าเดิมออกมาครับ
อืม
เป็นตัวนี้นี่เอง
นี่ค่ะ
ดูเอ็มถือสิฮะ โอ้โห มันช่างดูดีมีสง่าราศีดูเหมาะสมมากเลยฮะ
<laughs> ดู เข้ากันมาก <laughs> ซื้อให้ไหมคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
คือผู้หญิงตัวเล็กหรือผู้ชายตัวเล็กเนี่ยก็สามารถถือได้แล้วก็เอ้ยดูเท่
ค่ะ อืม
ดูเข้าสมส่วน
คือแบบอารมณ์ว่าถือแบบไปซื้อไป
อ่า
present งาน ไปประชุมงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือไม่ต้องถืออันใหญ่เทอะทะให้มันดูแบบว่านึกออกไหมสมมติเราถือมือแบบอธิบายอย่างเงี้ย
อืม
ถือมือข้างเดียวอันนึงใหญ่มากเงี้ย
ครับ
มันดูเหมือนแบบ
อืม
<laughs> อะไรแผ่นใหญ่ๆแต่อันนี้มันดูแบบเออเข้า
เออ กำลังดี
แบบว่าอ่าพลิกเพลิกอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบสะดวกอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมเอ็มก็ชอบแล้ว คุณผู้ชมก็ชอบด้วยใช่ไหมล่ะครับ
ก็ ก็ขนาดกำลังดีค่ะที่เอ็มคิดอยู่นะ
<laughs> อ่ะทีนี้เมื่อกี้คือเปรียบเทียบกับตัว iPad Pro ก่อนหน้านี้
อืมใช่
ทีนี้ถ้าเกิดเราลองเปรียบเทียบกับ iPad mini กับ iPad Air บ้างล่ะ
อืม
มันแตกต่างกันยังไง
อืม
ที่แน่ๆคือเรื่องของไซส์ ถ้าเกิดเทียบกับ iPad mini เพราะ
ใช่
iPad mini นี่แค่
มินิ
เจ็ดจุดเก้า นิ้ว
ก็จะเล็กๆเลย แต่จริงๆอ่ะ
ใช่
เอ็มว่าผู้หญิงจริงๆอ่ะชอบ iPad mini นะเพราะว่ามันแบบพกใส่กระเป๋าได้นึกออกป่ะกระเป๋ากระเป๋าผู้หญิงกระเป๋าถืออ่ะเขาก็จะไม่ได้ให้ญ่มากไง
ทำไม อ๋อ โอ โอ
พอ้ใส่ได้ก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยโอเค แบบอันนี้แหละอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยเอ็มว่ามันเพิ่มขึ้นมาอีกแค่นิดเดียว
อืม
มันก็ยังถือว่ายังเป็นโอเคอยู่นะคะแต่ว่า
เออแต่ว่าผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยเขาพกเป้
ทำไม
backpack กันซะส่วนใหญ่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเครื่องใหญ่ๆก็สามารถพกได้
มันคนละสไตล์ไงแบบคนละแบบกันอะไร
อ๋อ แต่มันก็ใหญ่กว่าอีกนิดเดียวอะที่บอกอืม
ใช่แต่มันก็ใหญ่กว่านิดเดียวค่ะ เอ็มว่ามันก็ยังถือว่ารับได้ อ่า
อืม ก็จริงนะ
นะ
ก็จริงนะแต่ว่าอ่ะ
อืม
iPad mini กับ iPad Pro ตัวนี้มันแตกต่างกันชัดเจนอยู่แล้วเรื่องขนาดแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ
ค่ะ
iPad Air สอง กับ iPad Pro ตัวใหม่นี่ล่ะ
อืม อืม
แตกต่างกันยังไง คือเรื่องของขนาดนี้ก็เท่ากันเลยที่ เก้าจุดเจ็ด
ใช่
นิ้ว
ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดขนาดเท่ากันแล้วมันแตกต่างกันตรงไหนคำตอบก็คือเรื่องของสเปค
อืม
iPad Pro เนี่ยมันขึ้นชื่อแล้วว่าจัดเต็มฮะเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมคือเหนือกว่า
โปร
iPad Air อย่างชัดเจน คือเหนือกว่า iPad Air อย่างชัดเจนนะฮะเพราะว่า
อืม
iPad Pro ตัวนี้เนี่ยจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู เอ เก้า เอ็กซ์ นะครับซึ่งมีความแรงเหนือ
อืม
iPad ทุกตัวเลย
อืม
นอกจากนี้เองความแตกต่างเรื่องของกล้องด้วย ตัวนี้เป็นกล้องหลังกล้องเป็นกล้อง iSight สิบสอง ล้านพิกเซล
ดูภาพ
กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะฮะหน้าจอ Retina Display
อื้อฮือ
ตัดต่องาน ซี พี ยู ระดับนี้หน้าจอชัดระดับนี้ โอ้โห นี่มันคือความเพลิดเพลิน entertainment ดีๆ อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
ผมบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยพูดไปก็inner มาเต็มเลยทีเดียว
เต็มมากเลยเนี่ย
ขอบคุณครับผม
<laughs>
และ iPad ตัวนี้นะฮะก็คือ iPad นะครับตัวแรกที่สามารถถ่ายวิดีโอได้ในระดับ
อืม
สี่ เค เลยครับ
สี่ เค แต่จริง ๆ iPad Pro ตัวตัวเก่านี่ก็
ใช่
สี่ เค ไหมคะ
คือ iPad Pro ตัวเก่าที่มีขนาดใหญ่ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ อาๆๆไม่ได้เหรอ
ถ่ายไม่ได้ นี่คือตัวแรกเลยที่สามารถถ่าย สี่ เค ได้ตัวเก่าขนาดเป็น
โอ
iPad Pro ก็ยังถ่ายไม่ได้ได้แค่
้
หนึ่งพันแปดสิบ พี และอีกอย่างหนึ่งเรื่องขนาดเนี่ยสามารถทำให้เราถ่ายวิดีโอถือได้อย่างง่ายดาย
อืม
เพราะอย่างตัวตัวเก่าเนี่ย่มันใหญ่ไง
ใชๆ อืม
เวลาถือแบบเป็นติ่งเกาหลีอ่ะก็ถือแล้วถ่ายลำบากเพราะมันใหญ่ไงอันนี้มันเล็กลงไง
เอ๊ยโดนคนข้างหลังว่าด้วยนะแบบ <laughs> ใช่ <chuckles> ไม่ได้เลย
เออโดนด่าอีกใหญ่เกินเออดูด้วยตาก็พอแต่ตัวนี้แอบถ่ายพอได้
ใช่ อา พอได้ๆ
มันเล็กหน่อยขนาดมันเล็กหน่อยนะฮะ
อา ดีๆ
อ่าเพราะฉะนั้นในเรื่องการถ่ายวิดีโอตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากหายห่วงเลยทีเดียว
ๆ อืม ดีอะเออ ๆ ใช้ได้เลย เพราะว่าเอ็มว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย แบบพวกคุณพ่อคุณแม่เวลาไปเที่ยว อย่างเงี้ย คือลูก ๆจะชอบแบบว่าติดพวกแบบเนี้ย
ครับ
iPad เอาไปเล่นเกมข้างนอกแต่เวลาที่จะแบบถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูป
อืม
อย่างเงี้ย เขาก็จะใช้
อืม
iPad เนี่ยแหละ
อืม
แบบถ่ายกิจกรรมเวลาวันแต่ละวันที่เขาออกไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดถ่ายวิดีโอได้ด้วยเนี่ย
อื ม
เอ็มว่าโอ้โฮมันยิ่งตอบโจทย์ครอบครัวมาก
อืม
ๆ เลย
อืมและที่แน่นอนคือตอนนี้มากับตัว iOS เวอร์ชันเก้า
อา
แล้วนะครับ ก็เป็นตัวใหม่นะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญครับคือตัว iPad Pro เนี่ยมันก็จะมี
ค่ะ
accessory เสริมที่เกี่ยวข้องกับตัวนี้มากมายนะฮะ
อืม
ให้คุณได้เลือกใช้กัน
ค่ะ
บางคนชอบวาดรูป
อา
อ่าก็ลองดู Apple Pencil
อืม
เพื่อให้การวาดรูปบน iPad Pro ของคุณ โอ้โห เนียนแล้วก็สนุกแล้วก็เพลิดเพลินมีอรรถรสใช่
สวยงามอา
เพราะเอ็มชอบวาดรูปด้วย
ถูกต้อง
เป็นอุปกรณ์ที่ห้ามพลาดเลย
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งแบบวาดแล้วมันแบบเป๊ะ
นะครับ
วาดแล้วมันแบบรู้สึกเหมือนเราได้วางน้ำหนักลงไปจริง ๆ กับการเขียนด้วยดินสอเนี่ย โอ้โฮมันใช่มากเลย <chuckles> นี่ก็บิ้วมาก <laughs>
อืม ใช่เลยใช่ไหมฮะ เห็นไหมทำได้ทุกอย่างย้ำคำเดิมอีกแล้วนะฮะ และแน่นอนก็จะมีพวก Smart Case อะไรต่างๆ
อืม
รวมไปถึง Smart Keyboard นะฮะเชื่อมต่อได้อีกด้วย
อืม
แล้วก็มีพวก
ค่ะ
Smart Cover ด้วยโอ้อุปก่รณ์เสริมอ่ะมีให้เล่นเยอะมาก
แน เยอะมาก อืม
เออ ขึ้นอยู่ว่าคุณเอาใช้งานแบบไหน
ถูกต้องค่ะ
ก็คือเลือกซื้อตามความต้องการของเราและการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ และสำคัญฮะตัว
ค่ะ
iPad Pro ตัวนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
มีตัว Microsoft Office สามหกห้า เรียกว่าเป็นตัว for
แอบเห็นอยู่
Mac โอ เอส แล้วก็ for iOS มาให้ด้วย
อืม
นี่ฮะ มีให้มาใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วนี่
นี่ก็จะมี Word Excel PowerPoint Outlook โอ้โห
ครบครบเลย
คือบางคนมี iPad Pro ไว้ทำงาน
อ่าใช่ค่ะ
เออก็ต้องมีโปรแกรมพวกนี้เพื่อจะช่วยเสริมในการทำงานของเราได้ด้วย
โปรแกรมอืม ทำให้การทำงานนี่ง่ายยิ่งขึ้น สะดวกยิ่งขึ้น
ใช่ เพราะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนครับ
อืม
คือทำงานที่บ้านบางครั้งเนี่ยเออมันร้อนไง บางครั้งเปิดแอร์ทั้งวันก็เปลืองแอร์
แล้ว
เปิดกลางคืนก็หลายพันละเดือนนึง
แล้ว อ่า
ก็มาหาห้องแอร์ดีกว่าเออเอา iPad Pro มาทำงานใช่โอ้โห
แล้วก็ยก iPad มาอันเดียวโอ้
คิดดู
ย
ยุคนี้มัน Smart Life
เออเออเออ
มันต้องมี iPad Pro ใช่ไหมฮะ
มี iPad มันสะดวกสบายทุกอย่างจริงๆ
ใช่ และอย่าง accessory เสริมอย่าง
สุดยอด
Smart Keyboard เนี่ย ก็ช่วยให้เราพิมพ์งานใช้
ค่ะ
Microsoft Office ได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคืรับผม
อ ม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตัว Microsoft Office เนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวเวอร์ชันที่สามารถลงได้ทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็นปกติก็คือลงได้
ค่ะ
พี ซี ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็จะมีสำหรับ
อืม
Mac โอ เอส ด้วย รวมไปถึงฮะอุปกรณ์มือถือนะครับ
อืม
อย่าง iOS ก็มีด้วย
อา
อ่าแต่เดี๋ยวเราเอาไว้นะครับพูดคุยถึงตัว Office ตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไงติดตามกันได้รับรองว่าเด็ดแน่นอนนะฮะ
อืม สุดยอดค่ะสำหรับเอ็มนะคะก็ชอบที่เอ่อ iPad Pro เนี่ยเขามีขนาดค่อนข้างเล็กดีค่ะ คือไม่ได้เล็กมากจนเกินไปเหมือน iPad mini แต่ว่าเอาใส่กระเป๋าก็ยังใส่กระเป๋าเดิมได้ เพราะมันเพิ่มขึ้นมาอีกแค่นิดเดียวเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะคือความบางบางด้วยอย่างนี้นะคะ น้ำหนักก็ค่อนข้างเบาด้วย ก็เอ็มว่าเหมาะกับผู้หญิงที่ชอบพก iPad ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สะดวกดีค่ะ
ก็สำหรับ iPad Pro ตัวใหม่นี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเครื่องเดียวทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ นั่นคือจุดประสงค์หลักของตัว iPad Pro นั่นเอง แถมสิ่งสำคัญคือลำโพงตัวนี้เนี่ยจัดมาถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ เรียกว่าได้อรรถรสทั้งการทำงานและ Entertainment หรือความบันเทิงอย่างสุดซึ้งเลยครับ
เอ้
เฮ้ยโอ้ตกใจโผล่มา
ย
มีอะไรเหรอ
<laughs> เลือกได้ยังเลือกได้ยัง
เนี่ยได้แล้วเล่นเขาตั้งนานแล้วเนี่ย
เออ
iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้วนี่คือคำตอบ
เออ โอ้ยดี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 
แต่ว่ายังซื้อตอนนี้ไม่ได้อะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าจากเดี๋ยวไปเปิดเบอร์เพื่อเอามาใช้กับเครื่องนี้ก่อน
เฮ้ยไม่ต้องลดจากเมื่อกี้ฝนไปคุยกับพนักงานมาแล้ว
หึ ยังไง
ถ้าสมมติว่าจากนะซื้อ gadget อะไรก็ได้ใน istudio by com เซเว่น
อืม อืม
มูลค่าสองพันเก้าร้อย
อืม
บาทขึ้นไป
อ่าฮะ
จากสามารถเปิดเบอร์ได้ที่นี่เลยของ True Move H แล้วก็เลือกโปรได้เลยนะ
อืมโอ้
หกร้อยเก้าสิบเก้า
เหรอ โอ้
จากจะได้ลดเหลือเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท นาน สิบแปด
เออ
เดือน
โอ้ ประหยัดได้เยอะเลย
ยาวๆไปเลย แล้วจากนะจะได้ลดอีก หนึ่งพัน บาทด้วย
โอ้โห iPad Pro ตัวนี้ก็ได้
ใช่ได้เหมือนกัน
เหรอ
ไม่เท่านั้น
โอ้
ไม่เท่านั้นยังมีอีก
อะไรอะไรอะไร ยังมีอีก
ผ่อนได้อีก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือน
โอ้โหคุ้มมากเลย
คุ้มมาก
ส่วนลดผ่อนได้สิบเดือนรออะไรล่ะ
นั่นดิปะ
จัดไป
ปะเลยปะ
ลุยลุยเครื่องหนึ่งครับเอาเครื่องหนึ่ง
จบลงแล้วนะคะกับการรีวิว iPad Pro
ใช่แล้วนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะฮะอย่าลืมไปซื้อกันนะครับเอ้ยแต่ถ้าเกิดชอบรีวิวดีๆแบบนี้นะฮะกด subscribe ด้านล่างกันด้วยนะครับปุ่มสีแดงๆเลยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับรายการ Naked ไอที
Naked ไอที
รายการที่มาปลดเปลื้องเรื่อง ไอ ท
ให้คุณได้รู้จีนหมดเปลือก
วันนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ